สวัสดีครับ
ตัวล่าง
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ตอนนี้ก็เริ่ม
ไอ้สลับแกนเลยนะครับแต่ว่าตัวล่างบอลเขา
check sound แล้วครับ
ตัวบนสีไล่สิบ
เช็คดนตรีครับตอนนี้เช็คดนตรี
หกเมตรแม็ก
เออ
ตัวบนตกอยู่สิบหกไหม
เพิ่นเพิ่นก็เว้าอยู่เบิดมื้อข้อยก็นอนฟังเลาเบิดมื้อเลยพี่น้องม่วนม่วน
แต่ว่าเป็นอย่างดอกบารมีหลวงพ่อคุณครอง
เออ
ปลอดภัยทุกท่านทุกคน
เออ
นะครับที่มาอยู่ในบริเวณวัดท่าราชแห่งนี้เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อเออเป็นเป้าหนีแบบเดียวว่าต้องยากนะครับเพราะฉะนั้นวัด
เป็นเล็กตัวบนไหมวะอาจารย์ดิ
เป็นวัดที่พี่น้องให้ความเคารพนับถือนะครับเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมาเที่ยวในการในงานนะครับกับหลวงพ่อพอดีในงานจุดประทีปโคมไฟนะครับงานไหลเรือไฟเออคุณคุณก็เพื่อหลักคนร่มก็ได้เออโคมไฟก็ได้มันไปไกลอยู่ดอก
เบียดดังเลยเนาะ
อยู่ดอกบาดนี้เดือนนี้ไปไกลอยู่ดอก
ดังเลยเนาะ ฮะ เบียดดังเลยบ่
เชิญนะครับ
ดีดดีดดีดในเมืองเนี่ย
นะครับที่ได้รับชมหมอลอง
หมดแล้ว
สาวน้อยเป็นบาดเพียงไปถ่ายรูปกับน้อง
วิ่งน้อง มีน้องอุ้งยิงพร้อมป้าดสาวสาวพินไหมหวานหวานมาน้ำตาลมา
ฮะ
<laughs> สาวพินยามมาแรงโอ้หวานมาน้ำตาลว่าน้ำตาลย่อยใจเนาะมันแล้วโอ้ยามเล่นมันเสียงกันอยู่บ่บ่
ฮะ
ยามเล่นมันเสียงกันบ่หรือว่าเราเอาแต่เสียงกีตาร์ซื่อๆบ่
มันมันอันนั้นมันมันมันมีแตกีตาร์
เสียงไมค์เอาอยู่บ่
ไม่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 ก็ออกอยู่หรอกกับเครื่องเป่า
อ๋อ อ๋อเครื่องเป่า
กับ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 คีย์บอร์ดลูกออก
เอาพอประมาณเนาะ
เออพอพอมาได้ยินได้ยิน
แต่ว่าเราเราเอาอั่นดีดกีตาร์เราเป็นหลัก
อันนี้ เอาเอาเอาครับเพราะว่าได้ฟังเจ้าของ
เออแม่น
อันนี้เบียดถือว่าเบียด
ฮะ
มันก็นั่นขึ้นมา
ผู้ใด
บางอันบางคนอ้วนมันคือนั่นมาก
จักแหล้ว
มืออนพ่อที่บ่ได้ไปน้ำเล่นมาล่าได้มือมือนี้เล่นแล้วมันก็ล่าได้นี่
พ่อไปหาหมอบ่
พ่อไปหาหมอยิ่งเฟ้เซอร์ทั้งสองตานี่นี่ฉีดยา
โอ้
ตามั่ว
จักจักมื้อพ่อ
ล่าเจ็ดมือแล้วเขาว่าให้ถือถือน้ำถือแกงอีกเจ็ดมือ
เจ็ดมื้อ เนาะเราเฮ็ดงานจั่งซี้ก็จักมันแสงไฟแสงหยังเนาะ
เออแต่ไฟบาดนี้เขาบ่ให้ถือถือควนถือน้ำห้ามยกของหนัก
ป๊าด เออ
อีกต่างหากเขาว่าไอ้นั่นงวดก้อนที่เขาอ่อนยั่วยั่วยั่วโดบเนี่ยเขา
ข้าไปเหี่ยวเฮ็ดจั่งใดหามยกของหนัก
นะ
บ่ข้าไปเหี่ยวเขาเฮ็ดจั่งใดหามยกของหนัก
เอาเสียกเอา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 เสียกกันมัดมัดหำใส่ข้อเอา
โอ้ จะแม่นจะแม่นจะแม่นมุกเลิกให้จะแม่นมุกเลิกให้
บักจองมันหาผำมาเกิดมันอยากยากมันหำมัน
หมอ
มุกเลิกบทโอ
หมอบอ้กไปเข้าห้องน้ำว่าหมอบอกว่าห้ามยกของหนักเลยถามหมอว่าเอาเวลาเข้าห้องน้ำเพียงใดครับว่าซั่น
ไปทางไหน
หมอเลยว่าเอาไม้ส้วนเอาสองข้างเอาไม้ส้วนเข้าไปเท้าไปว่า
โอ้ยหลังคาวัดเพิ่นทันได้แล้วตัวนี้เนาะ
สนใจไว้นะ
หลังคาวัดเท่าไหร่แล้วงามงาม
ไปขาดความอบอุ่นเอาไปบ่ได้เว้า
โอ้เอาเอา
เป็น
เป็นไหนเป็นไหนเจ้าเจ้าไปใส่มา
ทั้งไข่ทั้งเปียครับ
เป็นไข่เนาะเพิ่งกลับมา
เนี่ย
ดีแล้วล่ะ
สองขีด
ลองอาทิตย์เลยบ่
หนึ่งสองขีด
ตั้งแต่มือไหนคือ
สิบแปด
ที่ที่มือหามือเราฟังละ
ที่ที่มือหามือ
สิบ ตั้งแต่สิบแปด
ทำอะไรกันตั้งนี่หาลังมือกัน
เป็นกับวันที่สิบแปด
หาลังมือก็ลองไว้ในอากาศเล่นเล่นดนตรีคือจังคือจัง
เด่นเรื่องฝันไปเนี่ย
แม่น
เป็นเรื่องวางว่ามันมันมันหลาละขายไป
อันหานังเสียกัน
มือนึงว่าได้นอนมือวาดนี่ครับว่าที่มันนอนแจ้ง
เวอร์เล่น
บอกเอาเอ็มร้อยสองขวด
เออ
ไปไปมาอยู่อยู่ได้เว้ย
เวอร์เล่นแฮง
มือนี่ก็เป็นว่างๆมือนี่ว่าจะมานอนนอนมาหลับนี่บ่นอนนั่น
เออ
นอนมาหลับฟังเสียงไม่ต้องเสียงคนเบาแต่ว่าเสียงเขาเจ้าเบานี่ล่ะเบาขายบัตรไฟดาวล่ะจ้าว่าเสียงหยังมันอยู่ได้สถานที่วัดเนาะมันก็ธรรมดาแล้วก็นอนบ่ได้
เออ
ไปมาก็ได้ได้นอนแต่เฮามาน้ำมัน นั่นเออ
เอา
ติตามมันบ่ทันสิมาอยู่
เดี๋ยวตัวเดียวก่อน
โอ้
จุดอาวัต
มันเห็นอย่างบุญไหม
คือเนี่ย
โอ้ มือกลองไหมตัวนี้ไหมปาดมือกลองไหม
เอายี่สิบบาท เอากระจายจะให้ถูกรางวัลใหญ่ๆยี่สิบบาท
เคยมีมีลูกน้องแล้ว บ้านผู้เดียวกันมาทรงผม เฮ้ยดีวะ
เออ
ทรงผมหัวเห็ด
เอายี่สิบบาทเป็นเป้าไหลเอาร้อยหนึ่งไม่กี่
อันนี้เห็ดละโงกอันนี้เห็ดเห็ดปวก
เดี๋ยวบอกผมฟัง
เอาร้อยหนึ่งไม่กี่ลูกหลานสวัสดีครับสวัสดีครับเรียนเชิญ
วันนี้วันนี้เห็นไหม
ว่า
ครับ
ตัดผม
เอ่อท่านที่มาร่วมนะครับในบุญครั้งนี้นะครับกิจกรรมดีๆนะครับกับทาง
โคตรมากโคตรตัดผมเลย ไอ้สร้างไหมสร้างผู้หญิงไหม
ว่าอยู่คือหยังคือหยังคือมัก
ตอนนี้ตัดเพิ่นตัดแค่สามสิบนาทีมันบอก
เออ
วันนี้เขาบอกว่าโอ๊ยอันโกนหนวดให้ผมนะครับ
สิบบาท
โกนหนวดเสร็จก็เลยเดี๋ยวว่าโอ้หนวดให้ผมนะครับ
ร้อย
เขาเลยหนวดให้อีหลี
เอาติ
เออตาหักตาหัก
สไตล์นี่ล่ะเต้ยเอ้ย
มื้อแรกผู้ใดก็ได้แต่ผู้ใดก็ได้ลำเพิ่นมาสาวสมสวยแน่ๆว่ะ
เอิ้นแล้ว
เช็คเช็คเช็ค
อันนี้น้องเต๋าน้องเต๋า
โลโล
มาประจำแล้วแม่นบ่
โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า
มาประจำครับมาประจำ
ประจำแล้วเนาะ
โลโล
ดีแล้วดีแล้ว
คนเบิ่งสามหมื่น
สรุปครับ
หายากก็เลยเป็นตลับเออตลับใช้ยา
cover เพลงอันรอดอ่ะ
ตลับใช้ยาเออแต่
เอาติเพลงหยัง
ฮะ
ดูว่า
โมเมนต์
เพลงไม่เล่าเนี่ย
ออกแล้วติ
เยอะบอลเล่าคอยคอยเห็นอยู่ใน TikTok
ครับพี่น้อง
คอยได้คอยได้อ่านเนี่ย
นะครับก่อนที่ท่านจะได้รับชมรับฟังนะครับหมอรำคณะใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเออเมื่อนี้พอได้เจอก็แก่กับ
มามาทุกอะไร พ่อก่อน
อีกสิบอีกสิบนาที
ลูกสาวเล่าอุ้งอิง
อีกสิบนาทีว่าซั่น
แสดงเต็ม
บ่อ้วนไปไสล่ะอาจารย์
ครับพี่น้องเออให้พี่ให้น้องได้ชม
จ้า คนนึงแง่ไปไส
แค่แค่แก้ตั้งเป็นละเมื่อนี้นะครับ เออบ้านหลวงพ่อมันเป็นธรรมดาดิเออแต่บ้านใหญ่ๆก็นี่เขากล้าจ้างนี่หมอลำคณะใหญ่บ้านนี่บ้านหลวงพ่อเขาเจ้าใจใหญ่
นี่ครับนักดนตรีเขาครบแล้ว
นะครับเจ้าใจใหญ่เออทางกำนันเพิ่นใจใหญ่ใจสัจจะ
กินอันนี้ นี่เพิ่งเปิดกระชัน อันนี้มือมีครับ
หลวงพ่อเพิ่นก็ใจใหญ่
อาจารย์มือมีอ้าย
หลวงพ่อเพิ่นก็ใจใหญ่
นี่อาจารย์ใจครับอาจารย์ใจ
ทั้งเงินแสนนี่
มา
แม่นครับเราผู้พันเราพันอยู่เบิดคืนครับ
ว่า อาจารย์อาจารย์ใจอาจารย์ใจสม
มาแล้วปอแล้วปอถืออยู่
ฮะอาจารย์ใจสม
แต่ถ้าผมอยู่สาวหน่อยมาก ผมไม่เคยเป่าถูกเจ้ามือ
เมื่อไหร่มาถึงเมื่อนั้นผิด
แต่ว่าบ้านนี้บ่มีดิ
ฝนตก
แม่น
เออบ้านนี้บ่มี
ว่าอยู่ช่วงแรกคือฝนตกดีแต่ช่วงนี้ฝน
แปดเศร้าเศร้า
ไปยังไปเลยเฉยว่ะ
เศร้าเศร้า ไอเหลี่ยมครับเศร้าเสียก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  ปิดว่า
ระวังเด้อเออผู้ใดที่มา
เยี่ยบังลงปิด
อ่ะเดี๋ยวจะเสียพี่ๆครับ
นักดนตรีนักดนตรีครบแล้วครับนักดนตรี
โทษครับ
ขาดดิเออเออ
เศร้าเศร้าเศร้า
ไปเรื่อยยึดคุณพ่อ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่ที่แม่น้ำโขงไปเลย เออเดี๋ยวนี้ไปถึงที่แม่น้ำโขงไปเดี๋ยวเราแม่
แม็กแม็กไอ้ไก่พี่พี่ขออนุญาตเรียนกองบริการขออนุญาตเรียนเสียงขอบคุณนะครับให้ทีมงานทดสอบเช็ค sound กันนะครับ
เอาพี่น้องครับ บอกกันคลิปต่อไป